สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูแปลง พะยูงจากเว็บไซต์ของเราคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าต้นพะยูงที่ ผมพาคุณผู้ชมมาดูตามคลิปวิดีโอนี้นะครับ กำลัง เจริญเติบโตพร้อมที่จะรองรับฤดูการปลูกที่จะ เข้ามา อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับต้นพะยูงของเรา บางส่วนก็ได้ถูกทยอยส่ง ไปยังมือของเกษตรกรผู้สนใจนะครับในการที่จะปลูกสวนป่าพะยูงนะครับ ต้นพะยูงที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้ก็เป็นไซส์ที่ ใกล้แล้วนะครับที่กำลังที่จะได้ เวลาที่จะได้จัดส่งนะครับต้นก็เริ่มโตขึ้นแล้วณเวลานี้ก็สูงอยู่ในเกณฑ์ประมาณหกนิ้ว นะครับต้นสมบูรณ์สวยนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเดินดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ คลิปวิดีโอที่เรานำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ เป็นคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับต้นพะยูงจากแปลงของเราเป็นตัวอย่างสินค้าที่เราจะได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมแต่จะเห็นได้ว่าต้นพะยูงของเรานั้นค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ดูนะครับ ผมจะถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็น ใกล้ๆนะครับ แต่ละต้นแต่ละต้นนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็สมบูรณ์มาก นะครับเว็บไซต์ของเราเป็นเว็บไซต์ที่มีไม้ป่าทุกชนิด รองรับการสั่งซื้อจากลูกค้านะครับ คุณผู้ชมที่สนใจต้นกล้า ชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นสักประดู่มะค่าเต็งพยุงตะเคียน ยางนามฮอกกานีหรืออื่นๆนั้นของเรามีรองรับเป็นจำนวนมากนะครับสนใจโทรเข้ามาหาเราได้เลยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินดูต้นพยุงที่เราได้เพาะไว้ในแปลงนะครับ จะเห็นได้ว่าสวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะผมจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกแปลงหนึ่งแปลงนี้ต้นพยุงอาจจะโตกว่านี้สักหน่อยหนึ่งแต่ก็คุณภาพไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยถ้าต้นพยุงในแปลงนี้โตก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันนะครับไปคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมกำลังพาคุณผู้ชมมาเดินดูแปลง ต้นกล้าที่ทางเว็บไซต์ของเราได้มีไว้รองรับการสั่งซื้อจากทางลูกค้านะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเรากรอกดินลงถุงจำนวนนับแสนถุงเลยนะครับ แล้วก็จะมีกล้าพันไม้ต่างๆให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับ เมื่อกี้นี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูต้นพยุงซึ่งมีอยู่ในแปลงนะครับนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งซึ่งเราได้ทำการเพาะ ต้นกล้าพยุงเอาไว้เพื่อรองรับการสั่งซื้อจากลูกค้านะครับแปลงนี้ก็มีมากพอสมควรอยู่เหมือนกันกำลังขนาดใกล้ที่จะได้ออกนำสู่ถึงเกษตรกรนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเดินดูนะครับ ต้นพยุงแต่ละต้นแต่ละต้นนี้สวยงามมาก นะครับขนาดก็ใกล้เคียงละ พร้อมที่กำลังที่จะ คัดเป็นบางส่วนออกไปส่งสู่มือลูกค้าส่วนใหญ่การสั่งซื้อที่มายังเรานั้นต้นพยุงไม่ทันจะได้โตถึงฟุตแล้วครับลูกค้าก็จับจองกันเกือบหมด เพราะฉะนั้นหากคุณผู้ชมสนใจนั้นจะต้องแจ้งความจำนงมาด่วนที่สุดเลยนะครับเพราะว่าต้นกล้าพยุงนั้นมีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดเพราะว่าในในแต่ละปีแต่ละปีนั้นต้นกล้าของเรานั้นมีผู้สั่งซื้อเป็นจำนวนมากนะครับคุณผู้ชมจะมองเห็นได้ว่าต้นพยุงที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูนี้ เป็นไงบ้างครับสวยไหมครับ ถัดไปจากแปลงนี้ใกล้ๆกันนั้นก็จะเป็น แปลงที่ ที่ที่เราได้ได้ เตรียมต้นถุงเตรียมถุงเอาไว้นะครับเพื่อที่จะเพาะใน ต้นกล้า ใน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 คราวต่อๆไปวันนี้กรอกดินลงถุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกแปลงนะครับต้นพยุงอีกแปลงนึงนี้จะเป็นแปลงที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ไปพาคุณผู้ชมเดินเลาะไปข้างๆนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆน้ำเรามาถึงแปลงต้นพยุงแปลงพยุงชุดนี้นะคุณผู้ชมจะเห็นมีขนาดใหญ่มากนะครับเห็นไหมฮะต้นพยุงชุดนี้เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ต้นแข็งแรงนะครับ ไม่ขี้เหร่เลย นะครับความสูงขนาดนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณเลยเลยฟุตขึ้นไปแล้ว นะครับเลยฟุตขึ้นไปแล้ว จำนวนที่เราเพาะทำเอาไว้นี้ คิดว่าในปีนี้น่าจะเป็นการเพาะที่เพียงพอคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวดูสวนต้นกล้าพยุงและต้นกล้าไม้พันไม้ต่างๆของของเว็บไซต์ของเราเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ